สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านคุณยายพันถนอมพล ที่บ้านยะนองหมู่ที่ แปด ตำบลจำปาขัน อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กระบวนการทอผ้าสรง ซึ่งทำจากผ้าไหมนะครับ กระบวนการทำผ้าสรงนั้นมีความแตกต่างจากการทอผ้าไหม ผ้ามัดหมี่ เพราะว่าการทำเส้นไหมนั้นมีความพิเศษ นั่นคือการขึ้นมะไหมนะครับ มะไหมนี้เป็นยังไงนะครับ เราต้องมาดูกันว่าคุณยายพันธุ์เนี่ยมีเทคนิคพิเศษ แล้วก็กระบวนการเลี้ยงไหมตั้งแต่หนอนไหม จนกระทั่งสร้างรังไหมและเอารังไหมเนี่ยไปสาวไหม มีกระบวนการอย่างไรบ้าง รวมถึงลายแต่ละลายของผ้าสรงนั้น มีขั้นตอนมีการออกแบบและความยากง่ายอย่างไรบ้าง วันนี้เราจะมาเรียนรู้กระบวนการทำผ้าสรงนะครับ กับคุณยายพันธุ์ถนอมพล ที่บ้านยะหนอง ตำบลจำปาขัน อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ถ้าพบกันแล้วไปพบกับคุณยายพันธุ์ได้เลยครับ สวัสดีครับ คุณยายพันธุ์ครับ คุณยายพันธุ์เห็นหยังอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้สาวหลอกจ้า
สาวหลอกเนาะ ข้างหลังนี่แม่นผ้าอีหยังเนาะนี่ครับ จับให้เบิ่งแหน่
โอ้อันนี้บ่จ้า
เออ เขาเอิ้นว่าหยังครับ
ผ้าสโลง
ผ้าสรงผู้ใดเป็นคนทอเนาะครับ
อันนั้นอันนั้นแม่แดง
แม่แดงคือผู้ใด
ลูกสาว
ลูกสาวเจ้าน่ะ
แม่น
เอาเจ้าคือท่านได้เฒ่าคือมีลูกสาวเหรอ
โอ้ย
เจ็ดสิบปีหน่อยๆนึงดอกลูก
ว่าแต่เจ็ดสิบสี่ปีหนึ่งดอก
อ๋อครับ แม่อธิบายให้ฟังหน่อยครับว่าผ้าสรงเนี่ย มันทอด้วยด้ายสีอิหยังแหน่ครับ แล้วก็วิธีการทอเพิ่นเฮ็ดจั่งใดครับ
เอาแดง
แต่ว่าทำไม
ว่าแต่แม่ก็
ก็
มีสี
ว่าตามหูจัก
สีขาว
แดง
สีขาว สีเขียว
ไส
เนี่ยเนี่ย
โอ้ ครับ
เนี่ย ขาวเขียวแดง
ครับ
แล้วก็เหลือง
ครับ
ดำ ขาวอีก เอาว่าหน่อยๆ
โอ้ย หลายสีเนาะ
หลาย โอ้ย
ยากบ่ทอสรงเนี่ย
ยากคัก
ยากยาก
บ่ยากแล้วคือเฮ็ดอยู่
เฮ็ดตัวอยากไว้ธนูถ้าขาย
อ๋อแม่เริ่มทอโดนแล้วไปครับผ้าสรงเนี่ย
โอ้ย เริ่มท้อโดนแล้วลูก
จักปี
สิได้วันสิสามสิบแล้ว
บ่แสดงว่าทอมาแต่น้อยแต่สาวแล้ว
แต่น้อยแต่ได้ลูกใหม่ๆ
โอ้แสดงว่าเป็นของตกทอด
เลี้ยงเลี้ยงกับพ่อกับแม่
รุ่นปู่รุ่นย่าพ่อแม่ก็ทอทอมาเนาะ
แม่น
ครับ อันนี้ความพิเศษของมันนี่อยู่อิหยังครับนี่กับผ้าสรงผืนนี้ครับยาย
อยู่กับมาไม้นี่ลูก
ฮึ แปลว่าอิหยัง
นี่มาไม้เด่น
มาไม่ ไหมมั่น
นี่ เห็นว่ามันเป็นลายลายมันเป็นลายลาย
ไหมหันกันไหมหันกัน ไหมหัน
ไม้สอง
อ๋อ
กันเป็นเป็นเป็นลั่งลั่งแค่กันไหม
เส้นมามาหันกัน
เอาสีเหลืองกับสีแดงมาหันกัน
อ๋อ เอาสีเหลืองกับสีแดง
ลั่งแค่กันเป็นเป็นมาไม่เขาอื่นเขา
มาหันพร้อมกันเนาะ
เออ
แม่น
ปกติไหมธรรมดามันได้มันบ่ได้มาหันคู่กันจั่งซี้
บ่
บอ
บ่มันมันก็บ่เป็นลาย
คนละสีเอาคนละสีมาหันกัน
ก็บ่เป็นลายเนาะอ๋อ ครับ ปกติมันสีเดียวแต่ที่เฮาสองสีมาหันร่วมกันเป็นเกลียวเนาะ
จ้า
อ๋อมันก็เลยกลายเป็นสลงซึ่งปกติผ้าธรรมดาผ้าไหมมันมีมันบ่ได้เฮ็ดจังซี่
บ่บ่ได้ล่างบ่ได้เกี่ยวกันจั่งซี้
อ๋อ บ่ได้ลั่นบ่ได้เกี่ยวกันทั้งสีมันก็เลยเป็นเหลือบๆแดงเหลืองสีเนาะอ๋อครับสีสวยมากครับนี่
แม่น มันก็เลย
ที่เห็นอยู่นี้นะครับ
เขาเลยเอิ้นว่ามาไหมมาไหม
เออคุณยายเรียกว่ามะไหมมะไหมก็คือสีแดงกับสี
เหลือง
เหลืองนะครับอุ๊ยมาหันเป็นเกลียวใส่ด้วยกันนะครับซึ่งมันก็จะเป็นที่มาของการมาทอผ้าสลงในผืนนี้นะครับนี่ครับ นี่คือกระบวนการที่เรียกว่ามะไหมเป็นภาษาโบราณนะครับคนที่จะทำได้คือเป็นคนโบราณอย่างยายพันธุ์เท่านั้นนะครับ ก็คือเป็นมะไหมแบบนี้นะครับสีเหลืองสีแดงเป็นเกลียวเนาะปกติก็จะเป็นสีอ๋อนี่มันคือลักษณะของเกลียวนะครับเห็นไหมครับ
อืม
อืมเห็นละ มันเกลียวๆนะครับอืม คุณยายพันธุ์ครับผ่าสลงคืองามแต่ข้างหลัง
ผ้าสลงแม่ทอเองลูก
ทอเองไหมบ่
จ้า
โอ้ครับอันนี้ทอตะโดนปานไหนครับย่ายเนี่ย
อาจารย์ต้นนี่มันปีนี้จ้า
อืมครับ เราพื้นต่อไปเหรอ
คือต่อไปนี่สิให้เล่า ได้สามปีแล้วนี่ต้น
บ่
ผ้าสลงแต่ขั้วนี่
พื้นที่จับอยู่กับอันข้างแรกนี่มันคือบ่คือกันครับมันเอิ่นว่าอหย่าง
บ่คือกันตัวนี้ผ้าสลงตาทอ
อ๋อครับแล้วอันนั้นที่สองเอิ่นอหย่างก่อน
อันที่สองผ้าสลงแต่ขั้ว
มันเป็นหยังครับเขาคือมีความพิเศษบ่อยฟังนะ
มันมันเป็นยังไงทีนี่มันแตกขั้วมันมันเป็นสอยยังไง มันมีสอยผ้ากลาง ตัวนี้บ่มีสอยผ้ากลางเขาเลยเอิ้นผ้าตาทอ
อ๋อมีสอยก็คือมันมีตารางหน่อยๆมาเป็นเซนอ๋อจะตีเล็กกว่าสสกอตจะ
แมนแมน อืม
เป็นช่องสี่เหลี่ยมที่เล็กกว่าครับมันก็เลยเป็นแปลกประหลาดกว่าผ้าสลงทั่วๆไปเนาะ
แมน
ความยากเป็นยังไงครับยายอันไหนทอยากกว่ากัน แต่ครัวยากกว่าไหม
บ่บ่ยากยากอยู่ลูกมันหลายสอยตัวนี้แตกขั้วยาก
ก่อนจะได้ผ้าสลงผืนหนึ่งเนี่ยยายต้องทำอะไรบ้างครับ
โอ้ยก็เลี้ยง ไหมเลี้ยงตัวไหมก่อน
เลี้ยงไหม อ๋อข้างล่างนี้ใช่ไหมยาย
จ้า
ข้างล่างนี่คืออะไรครับยายลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ปักหลอกนี่ปักหลอก
ฝักหลอกไม่ใช่ผีหลอกนะครับก็คือเป็นรังไหมเนาะฝักหลอกคือรังไหมข้างในของในเนี้ยก็จะมีดักแด้นอนอยู่ใช่ไหมยาย
ปักหลอก จ้า จ้า จ้า
ดักแด้มันเป็นตัวสร้างรังไหมแล้วยายก็จะเอาเส้นไหมนี่แหละไปทอ
จ้า
ครับทั้งทอผ้าไหมมัดหมี่ทอผ้าสลงก็ได้เนาะ
เออ
ทำจากรังไหมเหมือนกันเนาะ
อืม ถ้ามาจากร่างไหมแล้วจะสิมาเป็นเส้นกับไปสาวอีกลูก
อ่าไหนครับเดี๋ยวยายพาไปดูหน่อยนี่คนที่กำลังสาวนี่
นี่ นี่นี่
ครับคือเนื่องจากว่าช่วงเนี้ยฝนตกชุกครับมันก็เลยทำให้เส้นไหมเนี่ยอาจจะขาดแล้วก็สาวไหมได้ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับคุณยายพันธุ์ก็เอารังไหมนี่แหละมาตากแดดนะครับเพื่อที่ทำให้ความชื้นเนี่ยมันลดน้อยลงแล้วก็เวลาที่สาวไหมเนี่ยก็จะทำให้เกิดเส้นใยไหมที่มันมีความต่อเนื่องแล้วก็มีความง่ายขึ้นในการสาวไหมนะครับ
ป้าพาสโลมาเดี๋ยวเอาเข่าอยู่ยังนี่แหละ
ตอนนี้หนอนไหมน่าจะ น่าจะตายแดดแล้วครับ เพราะว่าตากตั้งแต่เช้าครับ มันคงร้อนมาก ถ้ามันส่งเสียงร้องได้มันคงบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยครับ ตอนนี้เพราะว่ามันคงร้อนมากเลย
ไอ้คนเลี้ยตัวบาท
อืมฮะ
มันหลอกแล้วเนาะอยู่กันว่า
แม่กำลังสาวหลอก
แมน
เป็นอย่างร่างไหมก็ออกสีส้มๆตรงเนี้ยคือสีส้ม
สมอยู่ใส่อีกนี่นะ
ๆเออเป็นอย่าง
อันนี้คือมันเน่า
อ๋อมันเสีย
เออ มันไม่ผ่านอย มาใส่หล่ะ จะเอาไปไหนนี่
ติดกันมันติดกันนั่นดึงออกจากกัน
ครับ เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นผู้ชายมาช่วยเก็บรังไหม
ไหน
นะครับ ความยาวครับ อันนี้เย็บแล้วนะครับ สองเมตรครับ เพราะว่ามันก็จะมีหน้าหลังด้วยครับ อันนี้คือเย็บแล้วเป็นผ้าผ้าสลง พร้อมสวมใส่นะครับ
เอาเอาเอาทางยาว
มาจะใส่
ตอนนี้ผมอยู่ที่เรือนทอผ้าไหมของคุณยายพันธ์ถนอมพลนะครับ มากับเด็กๆ เพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยได้เรียนรู้กระบวนการทอผ้าไหม รวมถึงกระบวนการเลี้ยงไหมและก็สาวไหมนะครับ เดี๋ยวเราพาน้องๆเข้าไปพบกับคุณยายพันธ์เลยครับ
ตามมันโอเค
อันคู่บ้านนั่นคู่เลย
เด็กๆเป็นไงบ้างครับ วันนี้มาเรียนรู้อะไรบ้างครับ
การทอผ้าไหมและก็ผ้าสโลงค่ะ
อ๋อครับ เราเรียนรู้เสร็จแล้วเนาะขอบคุณคุณยายพันธ์ถนอมพลกันเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้า
ตามสไตล์หญิงโสด เป็นไงบ้างครับ กระบวนการทอผ้าสโรงวันนี้ครับ เราได้มาเรียนรู้กับคุณยายพันธ์ถนอมพล อยู่ที่บ้านย่าหน่องหมู่ที่ แปด ตำบลจำปาขัน อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นภูมิปัญญาที่น่าชื่นชม แล้วก็ น่าอนุรักษ์ไว้สืบต่อให้กับลูกหลานเป็นอย่างดีนะครับ คุณยายผ้าสรงนี่สวยมากเลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณคุณยายที่มาสอนแล้วก็มาเล่าเรื่องราวของภูมิปัญญาการทอผ้าสรงให้ฟังนะครับ คุณยายจะสืบทอดมรดกภูมิปัญญานี้อีกนานเท่านานนะครับ ก็ขอขอบคุณคุณยายมากๆครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีจ้า สีแดงไปก็สีแดง เอาแดง